ถัดมานะครับเราจะมาทำ component อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ในวันนี้ เราจะต้องทำอะไรได้บ้าง นะฮะเดี๋ยวย้อนกลับมาหน้านี้ก่อน 1ทำ dialog นะครับ dialog ง่ายมากง่ายมากนะครับ5 นาทีก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่ยากก็คือ list view list view นะครับแล้วก็เป็น user interface ที่อาจารย์ได้ใช้แน่ๆก็คือเป็นรายการรูดขึ้นรูดลงให้เลือกนะครับ รายชื่อนักเรียนรายวิชา รายการต่างๆเนี่ยนะครับ list view เพราะฉะนั้น list view เป็นตัวหนึ่งที่อาจารย์ต้องทำได้นะครับ array นะครับส่วนที่เหลือๆเนี่ยทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ list view ต้องทำได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้น dialog กับ list view เป็นหัวข้อที่สำคัญเพื่อไม่เสียเวลาดู dialog เลยนะครับ dialog นะครับ step แรกก็คือโหลดโมดูล UI/dialog ขึ้นมาก่อน dialog .s นะครับ อันนี้เอาไว้บนสุดได้เลย ไว้บนสุด ถ้าอาจารย์เห็นคำว่า require ก็แปลว่าให้ประกาศไว้บนสุดนั่นเองครับ ตัวนี้จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ตามสะดวกเลยนะ ก็ตั้งชื่อ dialog เติม s ไม่เติม s ไม่มีปัญหาอะไรมันเป็นชื่อตัวแปรนะครับ ทีนี้ dialog เนี่ยจะมี method ให้ 5 อันนะครับคือ alert confirm prompt login แล้วก็ action alert เนี่ย เหมือนที่เราเห็นอาจารย์บางท่านใช้ alert มาก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะเด้งข้อความขึ้นมาแล้วก็มีปุ่มโอเคปุ่มเดียว นะครับถ้าอาจารย์ใช้ alert เนี่ยมันก็จะมีค่ามาตรฐานอาจารย์ปรับแต่งอะไรไม่ได้นะครับเช่นข้อความของ alert เป็นคำว่าโอเคนะครับอาจารย์จะเปลี่ยนเป็นคำว่าตกลงก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะ customize เนี่ยอาจารย์ก็ต้องใช้ dialog.alert ลองดูนะครับพารามิเตอร์มีอะไรบ้าง title คือข้อความด้านบนของหน้าต่าง message ข้อความที่เขาจะมองเห็น นะครับโอเค button text อาจารย์เดาได้ไหมครับคืออะไร ปุ่มโอเคจะขึ้นข้อความว่าอะไรถ้าอาจารย์ไม่ใส่มันก็จะขึ้นว่าโอเคนะครับถ้าอาจารย์ไม่อยากได้ตัว O กับตัว K อาจารย์ก็เปลี่ยนคำพูด นะครับ
ตัวที่เป็น
ทีนี้นะครับ dialog เนี่ย alert เนี่ยนะครับเป็น promise คือเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ยโค้ดบรรทัดต่อไปอ่ะทำงานตามปกติ เขาไม่รอให้เรากดนะครับไม่รอให้เรากดโอเค ใดๆนะครับโค้ดบรรทัดถัดไปเนี่ยทำงานตามปกติเพราะฉะนั้น มันเป็น promise คือ ถ้าเราจะรอให้เขากดโอเคนะครับ เราต้องมาเขียน ในส่วนของ then then นะครับ ไม่ว่าเขาจะกดโอเค กด cancel กดปุ่ม back กลับ หน้า alert หายไปเนี่ย then ก็จะทำงาน เมื่อ dialog อันเนี้ยหายไป then ก็จะทำงาน แล้วเราก็ตรวจสอบว่าเขากดอะไร เขา ยกเลิกแบบไหนนะครับ สำหรับ alert เนี่ยก็คงไม่มีอะไร คือจะยกเลิกแบบไหนก็ไม่มีผลลัพธ์กลับมานะครับ แต่ถ้าเป็น confirm นะครับ ก็จะถาม ให้เรายืนยัน dialog confirm หายไป ยืนยันก็คือมี yes กับมี no นะครับ มีใช่กับไม่ให้เลือกนะมีมากกว่าหนึ่งปุ่มแล้ว ไม่ว่ากดปุ่มไหนก็ตาม dialog จะหายไป ทีนี้ dialog หายไปแล้วเนี่ย then ก็จะทำงานถูกไหมครับ พอ then ทำงานแล้วอาจารย์จะรู้ได้ยังไงว่าเขากดปุ่มใช่หรือกดปุ่มไม่ใช่ นะครับ กดปุ่มอะไรมากันแน่นะครับ ก็ ต้องดูจากฟังก์ชันตรงนี้ นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ เราก็รับพารามิเตอร์มา เพื่อมาเช็คดูว่าเขาตอบอะไรนะครับ นะ prompt ก็จะขึ้นให้กรอกข้อมูลครับ มันก็จะเด้งช่องให้กรอกข้อมูล ไม่ใช่แค่เป็น dialog ธรรมดาที่มีปุ่มให้กดนะครับ นอกจากมีปุ่มให้กดแล้วยังมีปุ่ม ช่องข้อมูลให้กรอกด้วยนะครับ ล็อกอินก็ มี2ช่อง มีช่อง user ช่อง password ให้นะครับ action อันนี้ จะมีรายการให้เลือกครับ มีรายการให้เลือก เหมือนมีเมนูให้เลือกอะครับ มีเมนูให้เลือก พอเลือกเสร็จก็กด โอเคนะครับ แล้วเราก็อยากรู้ว่าเขาเลือก action อะไร นะเพราะฉะนั้น action เนี่ยคล้ายๆกับ confirm เลย แต่ confirm เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มใช่กับปุ่มไม่ใช่ แต่ action เนี่ยมีรายการให้เลือก นะครับ ก็น่าใช้ทั้ง 5 ตัวเลย เพราะฉะนั้น เรา มาดูวิธีใช้ตาม document กันนะครับ เนี่ย doc native script org ui dialog นะครับ ผมไม่ได้เปิดไว้ เพราะฉะนั้นผมพิมพ์เอาแล้วกันนะครับ ถ้าเราเปิด document ค้างไว้อยู่แล้วเนี่ย มันอยู่ในหมวด UI นะครับ เนี่ย user interface แล้วก็หาคำว่า dialog เนี่ยครับก็จะมาที่เดียวกัน นะครับ เนี่ยทั้ง 5 แบบนะครับ เช่น alert alert นี่เป็นพื้นฐานเลยนะครับ option ที่มีก็คือ title message OK button text อันนี้ก็ตามสไลด์นะครับ ถ้าเป็น confirm ล่ะ option จะมีอะไรบ้าง Confirm นะครับจะมีเพิ่มขึ้นมาคือ cancel button text แล้วก็ natural button text อาจารย์ก็ลองเซตดูนะครับว่า เซตแล้วได้ผลลัพธ์ยังไง จุดที่แตกต่างก็คือ confirm เนี่ยจะได้ผลลัพธ์ด้วย คือจะรู้ด้วยว่าเขากดโอเคหรือกด cancel หรือกด natural อาจารย์ก็ dump หรือ print console.log ค่า result มาดู กดโอเค result เป็นค่าอะไร กด cancel result เป็นค่าอะไร กด natural button result มีค่าเป็นอะไรนะครับอาจารย์ก็ print มาดูนะครับ prompt นะ prompt เนี่ย option ยาวมากครับ มี title message มีปุ่ม 3 ปุ่มเหมือน confirm เลย นะครับ แล้วก็มี input type ครับ มี input type ให้เลือกว่าเป็น เขาคอมเมนต์นะครับ ว่าเป็นช่องกรอก password หรือเป็นช่องกรอกข้อความธรรมดา ให้เราเลือกได้ แล้ว result ที่ได้ครับ จะไม่เหมือน confirm result ที่ได้จะไม่เหมือน confirm ครับ result ตัวนี้จะกลายเป็น object แล้ว มี dot result กับ dot text นะฮะ dot result คือเขากดปุ่มอะไร ใน 3 ปุ่มนี้ dot text คือเขากรอกอะไรมา เพราะว่าอันนี้เป็น prompt นะครับ prompt จะมีช่องให้กรอกหนึ่งช่องนะครับ ถ้าเป็น use login ครับ ก็ จะไว้สำหรับใส่ username กับ password นะครับ นะ แล้วเราก็จะรู้ว่าเขากรอก user อะไรมา หรือเขากรอก password อะไรมา ถ้าเขากดยืนยันนะ ถ้าเขากด cancel username กับ password ก็ไม่ได้มานะครับงั้นเราต้องเช็คก่อนว่า result เนี่ยเป็นอะไร เป็นการโอเคไหม เป็นการ ยืนยันหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นการยืนยันมันควรจะมี user กับ password มาให้เรา ทีนี้ตัวสำคัญเนี่ยก็คือ action action นะครับ ตัวสุดท้าย dialog action รายการตัวเลือกให้ทำเป็น array รายการเป็นตัวเลือกนะครับ ให้ทำเป็น array นะครับ เพราะฉะนั้น user มีสิทธิ์ เลือก อันใดหนึ่ง อย่างนี้ list มาสองรายการนะครับ คือ option 1 option 2 กับทางเลือกที่ 3 ของเขาคือ cancel นะครับเขามี 3 ทางเลือก 1 ไม่เลือก option 1 ก็เลือก option 2 ไม่เลือก option 2 ก็ต้องเลือก cancel นะครับ นี่คือ action ก็เลือกใช้ตามต้องการนะครับ เอาละลองมาทดสอบการใช้งานดูนะครับ ก็คงไม่ใช้ครบทุกแบบนะครับใช้เท่าที่เรามีโอกาสได้ใช้ อย่างเช่น ตอนนี้ทุกคนอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือทำ register ได้ถูกไหมฮะ register เสร็จไปหน้าอะไรนะไปหน้า login นะครับ register เสร็จแล้วเนี่ยอยู่ดีก็ไปหน้า login เลย user ก็งงตกลงลงทะเบียนสำเร็จหรือไม่สำเร็จกันแน่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราควรมีอะไรบอกเขาหน่อยนะครับเช่น ลงทะเบียนสำเร็จแล้วให้เด้งกล่องข้อความขึ้นมาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วกรุณา เข้าสู่ระบบแล้วมีปุ่มยืนยัน พอเขากดยืนยันก็ไปค่อยไปหน้าล็อกอิน นะครับโอเคไหมครับ scenario จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้อะไรครับ alert confirm prompt login action ต้อง confirm ไหมครับ ถ้าเขาตอบ no เราจะทำอะไรครับ ถ้าเขาตอบ yes ไปหน้า login แล้วถ้าเขาตอบ no ล่ะ ก็อยู่ที่เดิมเพื่อให้เขา register ซ้ำๆ คือมันไม่มีทางเลือกอ่ะเขาล็อกอินสำเร็จแล้วใช่ไหมครับเราแค่จะเด้งข้อความแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์เลือก เขาต้องไปหน้าล็อกอิน เราไม่อยากให้เขาค้างอยู่หน้า register ไม่รู้จะค้างทำไมเพราะถ้าค้างอยู่หน้า register เนี่ยเขาคง register ซ้ำ นะครับ เราก็อำนวยความสะดวกเขาพาเขาไปหน้าล็อกอินเลยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกครับเราก็ alert เอานะครับแต่ถ้ามีทางเลือกเช่นต้องการล็อกอินเดี๋ยวนี้ไหม ก็ทำได้ ตอบ yes ปุ๊บก็พาไปหน้าล็อกอินตอบ no ก็ให้เขาค้างอยู่หน้า register เหมือนเดิมแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่ workflow ของเราเราจะออกแบบยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่า alert ใช้ง่ายเกินไปอยากใช้ confirm ได้เลยครับใช้เลยนะ แต่ผมไม่ใช้ผมใช้ alert นะ งั้นจริงๆอาจารย์ต้องลองเล่น confirm ดูนะ ครับไม่ยาก อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นตรง coding ตรงนี้ครับ step แรกคือโหลดโมดูลขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพลาด เอาขึ้นมาบนสุดก่อน ขึ้นมาบนสุดก่อนครับโหลดโมดูล dialog ก็ copy ได้ copy เลยนะครับ ในนี้เขามีให้ copy ไหมนะนี่ครับมีก็ copy เลยครับ require UI dialog การสะกดผิดนะครับ มีให้ copy ก็ copy ครับ อาจารย์ จะพิมพ์ ก็พิมพ์ได้ ถ้าอาจารย์มีประวัติพิมพ์ผิดบ่อยๆก็อย่าพิมพ์เลยนะก๊อปเอานะฮะ อ่ะ ตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับจะเติม s ไม่เติม s ตามสะดวกเลยนะแต่ตรงนี้ห้ามเปลี่ยนตรงนี้ชื่อบังคับนะครับ โอเคเรียบร้อย อธิบายนิดนึงเขาเดี่ยวกับเขาคู่ เหมือนหรือแตกต่างกันไหมครับ อาจารย์ทำ PHP ตอบได้ไหมครับเขาเดี่ยวกับเขาคู่ต่างกันยังไง ทำ PHP เขาเดี่ยวกับเขาคู่ มันแทรกตัวแปรได้ถ้าเป็นฟันหนูใช่ไหมครับ ถูกต้องครับใน PHP ใน JavaScript นะครับ Single Quote กับ Double Quote เขาเดี่ยวเขาคู่เนี่ย เหมือนกัน 100% อาจารย์จะพิมพ์เขาเดี่ยวหรือเขาคู่ ตามสะดวกเลยนะแล้วแต่สถานการณ์ผลลัพธ์เหมือนกัน 100% นะครับ ไม่มีความแตกต่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้เราประกาศ dialog เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาหาที่ใช้งานก็คือตรงนี้ อันเนี้ยเข้าเคสโอเค เข้าเคสโอเคนะครับก็คือ login register สำเร็จลงทะเบียนสำเร็จตรงนี้เราก็ เรียก dialog alert ขึ้นมานะครับ dialog dot alert นะครับ ถ้าเราใช้ Visual Studio Code เขาจะมีตัวช่วยให้ด้วย เนี่ย ก็คือ message เป็น any แต่ช่วยเราไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เราต้องเปิด document แหละ alert เนี่ยมีวิธีใช้แบบง่ายกับแบบยากนะครับแบบง่ายก็คือใส่ข้อความลงไปตรงๆนี่ครับแบบง่าย เพราะฉะนั้นอาจารย์จะปรับแต่งอย่างอื่นไม่ได้เช่นปุ่มโอเคเนี่ยเปลี่ยนชื่อไม่ได้ใช้ท่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นอาจารย์เลือกมาตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนี่คือท้าย ลงรายละเอียดละ ไม่ใช่แค่ข้อความ message ตรงกลางเดียวแต่เราจะกำหนด title กับกำหนด OK button ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ก๊อปมา จะได้พิมพ์ไม่ผิดนะครับก๊อปมาก๊อปตั้งแต่เปิดปีกาจนปิดปีกา หรือจริงก๊อปของเขาให้หมดเลยก็ได้ <laughs> ก๊อปของเขาให้หมดเลยก็ได้ นะตรงนี้ ก๊อปให้หมดเลยนะครับ ประหยัดเวลาพิมพ์ลดความผิดพลาดนะครับ โอเคผม ก๊อปหมดเลยนะยกเว้นบรรทัดแรกนะครับบรรทัดแรกเราก๊อปไปแล้ววางไว้บนสุดแล้วอ่ะก็ก๊อปชิ้นที่สอง ให้ก๊อปดีกว่านะครับผมก็ก๊อปผมไม่พิมพ์ละ แล้วก็มาแปะ ก็ แท็บให้สวยงามนะ ใช้ tab กับ Shift Tab ในการเพิ่มลดระยะเยื้องนะครับเพราะฉะนั้นตรง title เนี่ยก็ เปลี่ยนข้อความเช่น ยินดี ลงทะเบียน เรียบร้อย ข้อความตรงกลาง dialog ก็ แล้วแต่จะอาจารย์ จะพิมพ์นะครับผมอาจจะพิมพ์ว่า คุณ ได้ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นบรรทัดใหม่ backslash n ระบบ จะ นำคุณไปยังหน้า เข้าสู่ระบบแล้วแต่จะแต่งเลยครับแค่นี้ แล้วก็ข้อความปุ่ม รับทราบ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับทราบ ถ้าเขากดปุ่มนะครับ หลังจากโชว์ข้อความให้เขาเห็นแล้วเนี่ย เขาก็ dismiss ก็คือปิดหน้าต่างนี้ด้วยหลายๆวิธีกดโอเคก็ได้กดปุ่ม back ก็ได้ alert dialog นี้ก็จะหายไปนะครับนะ เพราะฉะนั้นพอ dialog หายไป then ก็จะทำงานเราก็ก๊อปโค้ดเปลี่ยนหน้าเนี่ยมาใส่ใน then นะครับ ก๊อปโค้ดเปลี่ยนหน้านะครับมาใส่ใน then นะครับ คอมเมนต์ทั้งหลายเนี่ยผมเอาออก to do เรา implement แล้วเราทำเรียบร้อยแล้วเราก็เอาออกครับ frame module นะ navigate ผมก็คอมเมนต์ไปไม่ เก็บไว้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นใน if นะครับใน if เนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะ if มีแค่ dialog alert นะครับ เขาต้องกดยืนยันก่อนมันถึงจะพาไปหน้า login นะครับเขาต้องกดยืนยันก่อนถึงจะพาไปหน้า login อาจารย์ทดสอบได้เลยครับโค้ดมีเท่านี้ ของผม ได้ผลนะโชว์ dialog ละผมก็โชว์ให้ดูนี่ครับลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วนะน่าจะเติมคำว่าแล้ว ลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วคุณได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะระบบจะทำคุณ รับทราบโอเครับทราบมันก็กลับมาหน้า ล็อกอินให้ครับโอเค สำเร็จลุล่วงนะครับ นอกจาก alert แล้วเป็นอย่างอื่นนะครับ confirm อะไรเนี่ยอาจารย์ไปลองเล่นดูนะครับถ้าเป็น method อื่นๆนะครับมันจะให้ คำตอบมาด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ console dump ดูว่า ผลของการตอบคำถามในหน้า dialog เนี่ยได้อะไรกลับมา ก็ debug ข้อมูลดูนะ console dump นะครับ ดูว่า เราตอบ yes ตอบโอเคตอบ cancel ตอบโน่นตอบนั่นตอบนี่เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นอะไร นะครับ alert เองเนี่ยมีผลลัพธ์ให้หรือเปล่านะครับ ก็ลอง dump ดูนะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้อาจารย์รู้ว่าหน้าจอให้อะไร นะครับ ครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ล่มหรือเปล่าเนี่ย กดแล้วไม่ไป ล่มใช่ไหมฮะ อินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหา ยิงไม่เข้านะครับ ผมลองเข้าดูอีกทีหนึ่ง ผม connect ไปเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ได้ แล้วหน้าเว็บเรายังเว็บทั่วๆไปยังเปิดได้อยู่ไหมครับ เนี่ยผมไม่ออก ใครที่เปิดเน็ตได้ จากมือถือนะครับ จากมือถือนะ เนี่ยผมออกไม่ได้โอเคก็ถูกต้องนะครับเนี่ยตอนนี้ขึ้นตกใจสีเหลืองละ no internet ละ แปลว่าผมควรจะ ย้าย access point ถ้าใครผมเด้งขึ้นมาแล้วนะก็คือ เป็นที่อินเทอร์เน็ตนะครับไม่ใช่เป็นที่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ตลอดเวลาครับไม่ได้ล่มนะแต่เป็นนี้ที่อินเทอร์เน็ต นะครับ ตอนนี้อาจารย์สามารถใช้อะไรนะใช้ 3G ได้นะครับ 4G ก็ได้นะครับ ใช้เน็ตแพ็กเกจมือถือได้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เราอยู่เป็นอินเทอร์เน็ตแล้วไม่ต้องต่อ Wi-Fi ที่นี่นะครับ ผม Wi-Fi ผมจะได้เร็ว เดี๋ยว ผม tail log ให้อาจารย์ดู ผมกดไป4ทีมันโชว์ dialog มา4ครั้งเลยนะ ผมทดลองดูแล้วนะครับ alert เนี่ยไม่ให้ result อะไรเลย alert นะครับไม่ให้ result อะไรเลย ก็ได้ค่าเป็น null นะครับ ไม่ว่าเราจะทำยังไงให้มันให้ dialog หายด้วยการกด back กดยืนยันกดรับทราบเราก็ได้แค่ค่า null นะครับสำหรับ method alert ไม่ให้ผลลัพธ์อะไรเลย สำหรับ method อื่นอาจารย์ก็ลองดู confirm ถ้าตอบโอเคจะได้อะไรตอบ cancel จะได้อะไร นะตอบกลางๆได้อะไร ปิด dialog โดยไม่ตอบอะไรเลยได้อะไรนะครับก็ลอง debug ดูนะครับด้วย console.dump นะครับ วิธีการใช้งานของแต่ละตัวก็ ก๊อปจาก นี้ได้เลยนะ ก๊อปจากพวกนี้ได้เลยมันจะมีตัวอย่าง2ตัวอย่างครับตัวอย่างแบบง่าย กับตัวอย่างแบบ option ให้อาจารย์เลือกตัวอย่างที่2นะครับที่เป็น option แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าให้อาจารย์โชว์ข้อความเด้งขึ้นมาในจุดต่างๆนะ คิดว่าอาจารย์น่าจะทำได้แล้วเนาะเช่น connect ไม่สำเร็จเกิด error ขึ้นข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้ แทนที่เราจะ console.log console.log เนี่ย user มองไม่เห็นนะครับ มีแต่เราที่เป็นเจ้าของโปรแกรมเนี่ยมองเห็น นะครับ user ไม่รู้ว่าเกิด error ขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น dialog.alert แจ้งข้อความกับ user หรือระบบที่ดีๆหน่อยนะครับเขาจะแจ้ง error code ด้วย นะ สมมติว่าอาจารย์เจอ เล่นเล่นไปแล้วเจอ error มันก็จะมีรหัส error รหัสเบอร์1001อย่างเงี้ย ก็ เวลา ติด error ใช่ไหมครับอาจารย์ก็โทรไปหาเจ้าของโปรแกรมเนี่ยผมเล่นตรงนี้แล้ว error เจ้าของโปรแกรมก็ถามว่า error เบอร์อะไรเราก็บอกไป1001เจ้าของโปรแกรมก็จะได้แก้ง่ายขึ้นว่าอ๋อมัน error ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นะ โอเคก็การแสดง alert ง่ายมากเลยเนาะ โหลด dialog ขึ้นมานะครับแล้วก็ dialog alert confirm โน่นนั่นนี่มี5 dot ให้เลือกใช้ option ของแต่ละ dot ก็ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกดูจาก document นะครับก๊อปมาแปะเลยนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ไม่ใช่ alert เนี่ยมันจะมี ค่า result ด้วยเราก็ต้องดูว่า result สัมพันธ์ยังไงกับ ที่เราเลือกนะครับ โอเคเท่านี้ก็พอนะครับ